สวัสดีครับวันนี้ปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีครับเราอยู่กันที่ Stage Find The Real U เราจะมาดูนักกีฬาของ REVRUNNR เข้า Lab Fit Test กันนะครับ Lab Fit Test คืออะไรและมันน่าสนใจยังไงและที่ Stage Find The Real U ที่นี่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักกีฬาอย่างเราบ้างนะครับไปตามมา ผมจะพาคุณไปดู และตอนนี้เราอยู่ที่ห้องของนักกีฬา REVRUNNR นะครับซึ่งกำลัง test ร่างกายฝึกซ้อมร่างกายอยู่ในวันนี้นะครับของ Stage by the Real U เนี่ยเขาก็จะจัดคลาสพิเศษขึ้นมานะครับให้กับนักกีฬาของ REVRUNNR นะครับมาดูด้านหลังผมได้เลยนี่ตอนนี้กำลังฝึกเรื่องการไปยืนอยู่บนแผ่นโฟม ก็จะเป็นนักกีฬาจาก REVRUNNR นะครับสำหรับวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้นะครับทาง REVRUNNR เองก็บอกว่า นอกจากการดูแลนักกีฬาในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นนักกีฬาของ REVRUNNR ทุกคนเนี่ยก็จะมีโอกาสเข้ามาร่วมคลาสแบบนี้ที่ Stage Find The Real U ในการฝึกซ้อมตัวเองพัฒนาตัวเองเรียนรู้การออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ถูกตามหลักวิทยาศาสตร์ทุกอย่างโดยโค้ชของที่นี่เองครับ เดี๋ยวฝากพี่โจบอกวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้หน่อยครับ
จริงๆต้องบอกว่า ในนามของ REV ครับเราต้องการจะดูแลนักกีฬา ที่อยู่ภายใต้ทีมเราทั้งหมด
อืม
ในแบบ 360 องศานะครับเราไม่ใช่แต่ฉีดของให้หรือว่า
อือฮึ
ให้นักกีฬาไปแข่งเพื่อสร้างชื่อให้แต่ละแบรนด์
ครับ อือฮึ
สร้างชื่อให้เราสร้างชื่อให้ตัวเขาเอง แต่เราต้องการให้เขารู้ว่าค่าต่างๆในตัวเขาเอง มันมีความหมายยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งต้องบอกว่า หลายๆคนแม้กระทั่งทีมชาติเองอ่ะบางทีก็ไม่รู้ ว่าเลขต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งการเติมเกลือแร่เติมน้ำเข้าไปในร่างกายอ่ะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันผมว่ามันเหมือน
อือฮึ
fingerprint น่ะ
อือฮึ
นิ้วมือเรามันก็มีลายมี fingerprint ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นค่าพวกนี้มันเป็นค่า standard ของทุกคนไม่ได้มันจะเป็นค่าส่วนตัวของใครของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น และสิ่งที่เราได้รู้มาก็คือว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการตรวจสอบสมรรถภาพนักกีฬาคือช่วงเวลาที่เขา off season
อืม
เพราะว่าหลังจาก off ช่วงในช่วง off season เนี่ย ร่างกายเขาจะอ่อนแอที่สุด
อืม
เขาจะกินเขาจะนอนเขาจะซ้อมน้อย นั่นคือช่วงที่เขาอ่อนแอสุด เราต้องเตรียมตัวเขา ให้พร้อมก่อนที่ซีซั่นจะเปิดในอีก 3-4 เดือนข้างหน้านี้
อืม
เราเลยเกิดแคมเปญนี้ขึ้นมานะฮะโดยการร่วมมือกันระหว่างทาง
อืม
REV กับทาง The Stage นะครับก็เลยเป็นโปรแกรม Athlete Development SportLab เกิดขึ้นครับ
พี่โจครับถามนิดนึงครับถ้าเกิดนักกีฬาสมัครเล่นทั่วๆไปอย่างผมเนี้ยหรือว่าเพื่อนๆนักวิ่งนักปั่นหรือว่าคนที่ออกกำลังกายครับถ้าอยากจะเป็นนักกีฬาของ REVRUNNR บ้างเนี่ย ต้องทำยังไงครับ
ทำให้ดีที่สุด
อืม
แล้วเราจะไปหาคุณเอง
โอเค
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ
อ่าฮะ
แล้วเราจะไปหาคุณเอง
โอเคครับโหเป็นคำตอบคมมากฮะ พยายามทำให้ดีที่สุดซ้อมให้เข้มข้นทุกวันนะครับ แล้วเดี๋ยว
แล้วก็ ผลลัพธ์มันจะออกมาในสนามเอง
อ่า
แล้วเราจะไปหาคุณเอง
แล้วเดี๋ยว REVRUNNR จะไปหาเองนะครับผมขอบคุณมากครับพี่โจครับขอบคุณครับ
ครับ
ผมจะพูดกับคุณปอ consult ใน 3 ประเด็นก็คือระบบหัวใจ ระบบหายใจ และระบบการเผาผลาญนะครับ นักกีฬาจะพัฒนาขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับการที่เขา ลบจุดอ่อนของเขาไปได้ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นวันนี้คุณปอจะได้รู้ว่าจุดอ่อนของเขาอยู่ที่ตรงไหน ระบบหัวใจ ระบบหายใจ หรือระบบเผาผลาญ ระบบหายใจไม่ใช่จุดอ่อน เพราะเขาหายใจ จำนวนครั้งถี่ขึ้นแต่ปริมาณอากาศเขาก็ยังเอาเข้าไปได้มากขึ้น อันนี้สาย trail เนาะมันก็เป็นในลักษณะที่เป็นแรงสม่ำเสมอตลอดเวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แต่เขาไม่เคยมีแรงระเบิด หรือแรงที่มันแบบ all out 1 นาที 2 นาที 3 นาทีเลย เพราะนั้น
เอาจริงๆผมก็ซ้อมตรงนั้นน้อยเหมือนกันนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อแสดงว่ารู้ตัวเหมือนกัน
1 นาที 2 นาที 3 นาที all out คือ max เลย
ครับ
ความหมายคือต้องไปฝึก interval
ก็
interval ที่เป็นในจำนวนนาทีที่มันน้อย
อ๋อ
น้อย
แต่ heart rate
น้อย
แต่
แต่ make sure ว่าเรา push แบบอย่างที่ผมคุยกับปอเนาะ9/10 make sure เลย
ใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมดเอาให้ร่วง
แต่ระยะสั้น
เอาให้ร่วงเลยคือพอ
ครับ
recovery ก็คือเดิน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 เลยไม่ต้อง
เดิน
easy jog เดินเลย ถามว่าอันตรายไหมถ้ามองใน background ของเขานะครับ ซึ่งเขาเป็นนักวิ่ง trail ตรงนี้เขามีความแข็งแรงของหัวใจอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เราไม่ได้ซ้อมในลักษณะที่เป็นทุกๆวันนะครับ ผมแนะนำให้ซ้อม 1 หรือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับอาจจะเริ่ม
หมายถึงว่า interval
ใช่ครับ interval ที่จะลบจุดอ่อนในเรื่องของระบบหัวใจของปอ
ผมเพิ่ง เข้าซ้อมตัวเนี้ยประมาณ สัปดาห์ละ1 วันเองครับ แต่วันนั้นก็ทำแค่4 เซตเองแต่ผมทำขึ้นเนินอย่างเงี้ยครับ
ยังไงวันนี้มาที่ Stage Find The Real You แล้วเนี่ยไปดูหน่อยดีกว่าว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างครับตามมาเลยมา โซนฟิตเนสครับ โหน่าสนใจมากเลยอ่ะที่นี่น่าเล่นมากเลยครับอุปกรณ์ ฝึก strength training นะครับครบครันมากทั้งบอลทั้ง kettlebell มีนี้ด้วยอ่ะอันนี้เอาไว้เข็น เพิ่มแรง ก็จริงๆแล้วที่นี่ก็เป็นอีกฟิตเนสหนึ่งนะครับที่มีอุปกรณ์ครบครันครับ ลู่เดิน step ฝึกกล้ามเนื้อมัดต่างๆนะครับลู่วิ่งทางนี้ก็มี นี่ก็มีพวกอุปกรณ์เสริมสร้างกล้ามเนื้อ strength training นะครับ เล่นขาเล่นโอ้โหนี่มีหลาย angle นะเนี่ย ขามีหลายมุมมากเลยฮะเพื่อนๆลองดู เดินชมสักรอบหนึ่งที่นี่มีอะไรน่าสนใจมาตามมาเลยครับตามมาเลยดูกันไปเรื่อยๆ บาร์เบล ใครอยู่แถวนี้นะเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับผมแนะนำที่นี่เป็น sport club แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมาก และบนชั้น 4 ครับจริงๆชั้น3อ่ะจะเป็นสระว่ายน้ำในร่มสระว่ายน้ำน้ำเกลือนะครับในร่มที่ขนาดโอลิมปิกคือความยาว 50 เมตรคุณว่ายไปกลับก็พอดี 100 เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องปั่นจักรยานกันบ้างนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับมาตามมาเลย ที่นี่ใช้ wristband ในการเข้าออกที่ต่างๆนะครับ โอเคเข้ามาดูห้องจักรยานกัน ที่ปั่นจักรยานนะครับถ้าคลาส spinning ในฟิตเนสทั่วๆไปเนี่ยเราก็เห็นจักรยานประมาณนี้แหละแต่ที่นี่เนี่ยความพิเศษก็คือว่าเขาจะมีครูที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็จักรยานเนี่ยครับเจ๋งอ่ะผมว่าจักรยานก็เป็นรุ่นใหม่ที่สามารถปรับ geometric ปรับตัวระดับความสูง นะครับของตัวแฮนด์ของตัว R เนี่ยครับให้มันเหมาะสมกับตัวร่างกายของเราได้นะครับ คือคนที่เล่นไตรกีฬาผมว่ามันจบเลยนะที่เดียวนะซ้อมว่ายน้ำเสร็จปุ๊บขึ้นมาปั่นจักรยานแล้วเดี๋ยวไปหาลู่วิ่งข้างล่างต่อ เห็นอันนี้ไหมอันนี้เป็นจักรยานของโค้ชกระสุนนะครับ ที่ลงแข่งไอรอนแมนนะครับ สำหรับนักกีฬานะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่านอกเหนือจากฝึก endurance แล้วฝึกพวก strength training แล้ว สำคัญก็คือการเรื่องของ flexibility นะครับมาดูตรงนี้ตามมา ห้องนี้ก็มี Pilates Studio ด้วยนะครับ มี Pilates ด้วยต้องฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น lab สำหรับ test ถ้าอยากพัฒนา performance ให้ดียิ่งขึ้นนะครับต้องลองมา test ดูนะครับ ตรวจสอบทั้ง VO2 max sweat test นะครับ performance testing นะ และ สุดท้ายครับสุดท้ายมุมนี้ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกเล็กๆแล้วนะครับแต่อยากจะมาออกกำลังกายมุมนี้ก็จะเป็นมุมโปรดของน้องๆอย่างแน่นอนนะฮะ มีของลงของเล่นตุ๊กตาเลโก้ อย่างเงี้ยพ่อบ้านชอบ นะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปออกกำลังกายไปซ้อมอย่างเต็มที่นะครับปล่อยให้ลูกๆมานั่งเล่นรออยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถือว่า Stage Find The Real U ก็เป็น sport club ที่หนึ่งที่มีครบทุกอย่างนะฮะก็ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะ อย่างที่วันนี้เราได้ตามติดนะครับการทำกิจกรรมของ REVRUNNR แล้วก็ Stage Find The Real U นะครับในการฝึกซ้อมนักกีฬาก็ใครที่อยากจะเป็นนักกีฬาของ REVRUNNR พี่โจก็บอกไว้แล้วนะครับ ขอให้คุณพัฒนาฝึกซ้อมตัวเองอย่างสม่ำเสมอและเขาจะไปหาคุณเองครับวันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าจะพาไปพบเรื่องราวสนุกๆอะไรบ้างในแง่ของการกีฬาไว้เคยเจอกันนะครับผมลาไปก่อนครับบ๊ายบาย